สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ก็มาพบกับแอดยาอีกครั้งนะคะ กับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์ ก็ใกล้มาแล้วนะคะกับโค้งสุดท้ายแอดก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชค ตัวเลขปังๆ เอามาให้ท่านผู้ชมได้อัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนไปดูรายละเอียดกันแอดก็มีเรื่องเล่าความฝันจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันค่ะ ซึ่งแอดก็ฝันในคืนวันพระใหญ่นะคะ วันวิสาขบูชาแอดก็สวดมนต์ไหว้พระนอน แอดก็ฝันว่าได้ไปเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่ง แอดเดินเข้าไปแล้วแอดก็ได้ไปเจอกับรูปพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ แอดก็ได้ยกมือไหว้ขอพรพระองค์ท่านนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ตบท้ายแอดก็ได้กินปลาหมึกตัวใหญ่มาก แล้วก็ได้แบ่งให้เพื่อนกินด้วย เช้ามาแอดก็เลยไปเล่าให้เพื่อนที่ทำงานฟังค่ะ เพื่อนก็เลยบอกให้ซื้ออายุในหลวงพระองค์ท่านนะคะ ซึ่งก็เป็นวันหวยลาวออกนะคะ วันพฤหัสฝันคืนวันพุธ วันพฤหัสก็เป็นวันหวยลาวนะคะ หวยลาวก็จะออกวันจันทร์กับวันพฤหัสค่ะ เวลาสองทุ่มครึ่งประมาณนี้นะคะ แอดก็เลยไปลองซื้อดู แอดก็ถูกนะคะ ถูกแปดเก้าเก้าแปดนะคะ อายุในหลวงนะคะ แอดก็เลยเพื่อนแอดก็ถูกด้วยเหมือนกันค่ะ เพื่อนที่ทำงานนะคะ แอดก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เผื่อ เผื่อจะมีมีโชคร่วมกันนะคะ ท่านผู้ชมก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ กับหวยใหญ่ของเรานะคะ วันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ แอดก็จะไปซื้อ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ แล้วก็แปดเก้าเก้าแปดนะคะ แล้วก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่ค่ะ ท่านผู้ชม แปดเก้าเก้าแปดนี้ก็อั้นตลอดกาลเลยหวยหวยไทยของเรานะคะ ถ้าจะถูกก็คงจะจ่ายครึ่งเดียวละค่ะท่านผู้ชม แปดเก้าเก้าแปดนะคะ ก็ลองไปซื้อด้วยกันนะคะท่านผู้ชม เอาละค่ะ เราก็ไปดูแนวทางของเรากันเลยนะคะ แอดก็ได้ไปหามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ ก็เริ่มต้นที่พญานาคานะคะท่านผู้ชม เราก็ไปดูกันเลยค่ะ
พญานาคาก็ได้ให้แนวทางเลขท้ายสามตัวบนนะคะ ตัวเด่นที่หลักสองค่ะ งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายน ซึ่งก็ได้ให้เลขท้ายสามตัวบนหางเดียวนะคะ สามสองเจ็ดค่ะ ต่อด้วยเลขท้ายสองตัวบนนะคะ สองเจ็ด แล้วก็ห้าสี่นะคะท่านผู้ชม ไปต่อกันอีกแนวทางหนึ่งค่ะ เลขท้ายสองตัวล่างนะคะ ให้วิ่งหลักห้าค่ะ เลขท้ายสองตัวมีก็ห้าศูนย์ ห้าสี่ แล้วก็ห้าเจ็ดนะคะ ก็แคปเอาไว้ดูนะคะ เอาไว้เป็นแนวทางค่ะ ไปต่อกันที่แนวทางอาจารย์ธีรพัฒน์นะคะ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้ายสองตัวล่างนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายน ซึ่งก็มีตัวเลขที่น่าสนใจคือ สามห้ สามหก สามแปด สามเก้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า หนึ่งเก้า หกเก้า ศูนย์เก้า แล้วก็สองสามนะคะ ตัวเด่นก็จะเป็นตัวที่วงกลมนะคะ นั่นก็คือ ห้าเจ็ด ห้าเก้า หนึ่งเก้า แล้วก็หกเก้านะคะท่านผู้ชม ไปต่อกันที่แนวทาง เอส สมบูรณ์นะคะ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้ายสามตัวบนนะคะ ซึ่งก็มีตัวเลขคือ เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์หก และ เก้าศูนย์เจ็ด นะคะ ไม่ต้องกลับค่ะ ต่อด้วยเลขท้ายสองตัวค่ะ ศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็ ศูนย์เจ็ด นะคะ ไปต่อกันที่แนวทางกัปตันใหญ่นะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้ายสามตัวบนค่ะ ซึ่งก็มี เก้าสี่เจ็ด เก้าห้าเจ็ด ห้าสี่เจ็ด ห้าห้าเจ็ด ต่อด้วยเลขท้ายสองตัวบนค่ะ สี่เจ็ด ห้าเจ็ด แล้วก็ ห้าสี่ นะคะ ต่อด้วยเลขท้ายสองตัวล่างค่ะ ซึ่งก็มี หกสอง แล้วก็ หกเจ็ด นะคะ ท่านผู้ชม สนใจก็แคปเอาไว้ดูนะคะ ไปต่อกันที่แนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้ายสามตัวบนนะคะ ซึ่งก็มีตัวเลขคือ สองเจ็ดสี่ สองเจ็ดห้า สองแปดห้า แล้วก็ สองแปดหก นะคะ ต่อด้วยสองตัวล่างค่ะ ห้าศูนย์ ห้าเก้า เจ็ดสาม แล้วก็ เจ็ดศูนย์ นะคะ ท่านผู้ชม ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไป ทางช่องก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ